สวัสดีครับ ผมนาย Nuttawat Lampa รหัสนักศึกษา เอ็ม หกสามศูนย์สามสามห้าแปด นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะอธิบายหลักการทำงานของ quiz นะครับ ซึ่งผมจะให้ปุ่ม start นะครับ เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ไฟเล็ก เป็นขอไปครับ conveyor เป็น วาย ศูนย์ นะครับ ไฟแจ้งเตือนกล่องเล็กเป็น วาย หนึ่ง ครับ ไฟแจ้งเตือนกล่องกลางเป็น วาย สอง แล้วไฟแจ้งเตือนกล่องใหญ่เป็น วาย สาม นะครับ ครับ ladder ครับก็คือเมื่อเจอกล่องเล็กนะครับ เจอกล่องแต่ละขนาดครับ ก็จะผมก็จะไปเก็บค่าทีละหนึ่งใน ดี ศูนย์ นะครับ ซึ่ง ดี ศูนย์ ก็คือเก็บค่าโดยรวมนะครับ โดยรวมของกล่องนะครับ ส่วน ดี หนึ่ง ก็คือเก็บค่าของแต่ละกล่องนะครับจำนวนกล่องแต่ละกล่องนะครับ ซึ่งแล้วจากนี้ครับเมื่อครบ เมื่อเก็บค่า ดี ศูนย์ ครบสิบครับ ก็ผมสั่งให้ไปทำงาน สิบ วินาทีครับ เนื่องจากว่าถ้ามันครบ สิบ กล่อง หรือว่ากล่องที่ สิบ นะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นไฟครับ คือกดปุ๊บ มันก็จะรีเซ็ตเลยครับ ผมเลยตั้งหน่วงเวลาให้มันเห็นไฟชัดๆครับ ต่อไปการทำงานนะครับ ครับ เมื่อกด start นะครับ conveyor จะทำงานนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ มีกล่องใหญ่เข้ามาครับ นี่ครับ ก็เป็นหนึ่งครับ มีกล่องกลางครับ กล่องเล็ก กล่องเล็ก นี่ครับ ก็อันนี้คือโดยแต่ละจำนวนของกล่องที่เข้ามานะครับ ที่รวมกันนะครับ ส่วนอันนี้คือจำนวนของแต่ละกล่องนะครับ เล็ก กลาง ใหญ่ กลาง เล็ก ใหญ่ครับ จากนั้นครับจะรีเซ็ตนะครับ ซึ่งรีเซ็ตแล้วต้องกดปุ่ม สตาร์ท การทำงานอย่างเดียวนะครับ ถึง conveyor ถึงจะเริ่มทำงานนะครับ ครับครับ จาก quiz ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ